สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมีนในเดือนตุลาคม 2565 ครับ เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ 10 ของปี 2565 และอีก 2 เดือนพฤศจิกาธันวาก็จะหมดปี 2565 เข้าสู่ปี 2566 แล้วนะครับ ซึ่งปี 2566 เนี่ยในทางฮวงจุ้ยที่ผมศึกษามาอีกศาสตร์หนึ่งนะครับ หมายถึงว่าการเปลี่ยนยุคละ จะเปลี่ยนยุคจากธาตุดินเข้าสู่ยุคธาตุไฟ ธาตุดินหมายถึงอสังหา หมายถึงเสือนอนกินทำอะไรง่ายๆ มีความมั่นคงขึ้น ง่ายนะครับ แต่พอเวลาเข้าสู่ยุคธาตุไฟ คุณจำไว้เลยว่า เด็กเจนใหม่ 20 ปี 20 ปีนะครับ หลังจากปี 2516 นับไป 20 ปี เด็กเจนใหม่จะค่อนข้างเหนื่อย และจะต้อง active มาก ธาตุไฟคือธาตุ active นะครับ คือหมายถึงว่าปีหน้าจะเข้าสู่ปีธาตุไฟแล้วนะครับ หมายความว่า ทุกอย่างจะมาเร็วไปไวเขาเรียกว่าปี ช่วงเวลาที่เป็นกระแสนิยม เป็นช่วงของเขาเรียกว่าแฟชั่นนะครับ มาเร็วไปไว แล้วก็ทุกอย่างจะได้ยาก ทุกอย่างต้องแย่งกัน พลังงานเชื้อเพลิงจะหายาก ภัยพิบัติจะมาเต็ม เพราะเนื่องจากว่า ธาตุไฟคือการเผาผลาญทุกสิ่งลงสู่ดินนะครับ หมายความว่าดินกำเนิดไฟกำเนิดดินนะครับ หมายความว่า ไฟเนี่ยมันเผาทุกอย่างใช่ไหมครับบนโลกใบนี้ทุกอย่างจะถูกชำระล้างด้วยไฟนะครับ น้ำเนี่ยชำระล้างไม่ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ไฟเนี่ยเป็นตัวเผาผลาญหมายถึงว่าชำระได้ทุกสิ่ง เขาได้บอกว่าเวลาคนเสียชีวิตเนี่ยให้ไปเผานะครับ ในทางฮินดูกับไทยเนี่ยบอกว่าให้ไปเผานะครับ คือหมายความว่า เผาเสร็จแล้วมันก็คือชำระล้าง ความเป็น คือเนื้อหนังมังสาที่มันจะเน่าเปื่อยครับ เข้าใจไหมครับ ก็คือไป ใช้ไฟเผาหมดพอไฟเผาปุ๊บก็กลายเป็นว่าก็เหลือแต่กระดูกขี้เถ้าก็คือธาตุดินนะครับ ก็หมายความว่า ธาตุดินคือตอนเนี้ยปีนี้คือธาตุดินใช่ไหมครับ แต่ปีหน้ามันจะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟละดังนั้นเนี่ย อะไรที่ลึกลับธาตุดินคือความลึกลับคือปกปิดคือโหราศาสตร์ แต่พอเวลาธาตุไฟคือการรู้แจ้ง หมายความว่าโหราศาสตร์จะถูกเปิดเผย ทุกคนจะสามารถเรียนรู้เท่ากันได้หมดนะครับ แต่คนไหนที่มีของดีครับ ก็คือธาตุดินคือการปกปิด หมายความว่าที่ยังไม่เปิดเผย สิ่งนั้นจะนิยมแล้วก็ มีค่ามาก เพราะเนื่องจากไฟมันเป็นกำเนิดดินไง ดังนั้นเนี่ยอสังหาเหมือนกันนะครับ จะลอยตัวจะแพง คนทุกคนจะไม่ซื้อจะเป็นการเช่าเป็นยุคให้เช่าแล้ว เพราะมันหมายถึงการเข้าออกไปไวมาไวนะครับ ไม่มี คือธาตุดินหมายถึงความมั่นคง แต่ธาตุไฟแปลว่าไม่มั่นคง ดังนั้นเนี่ยธาตุไฟก็แปลว่าคนจะไม่ต้องการบ้านละ จะต้องการแค่แบบว่าที่อยู่อาศัยเฉยๆนะครับ คืออาศัยตรงนี้สะดวกตรงนี้เพราะธาตุไฟหมายถึงการ อยู่ไม่เป็นที่ด้วย เพราะว่ามันร้อนนะครับ ร้อนรนก็หมายความว่าต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปมีที่บ้านปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็คือผูกติดผูกขาดใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เพราะเป็นธาตุดิน แต่ธาตุดินมันเสื่อมแล้ว ก็กลายเป็นว่าไฟก็หมายความว่าเช่านะครับ คือการเช่านั่นเองเนาะ เห็นไหมทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมด เป็นยุคโลกาภิวัตน์ เป็นยุคแห่งดิจิตอลด้วย เพราะธาตุไฟเนี่ย เป็นการเขาเรียกว่า อิเล็กทรอนิกส์หรือ เนี่ยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยมือถือที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะครับก็คือธาตุไฟทั้งหมดนะครับประมาณนี้เนาะอันที่เสียบไฟแล้ว มีภาพปรากฏ แม้กระทั่งดวงตาหรือภาพเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นธาตุไฟนะครับ นะครับก็หมายความว่าดวงตาที่มองเห็นทุกอย่างอ่ะมันคือธาตุไฟทั้งหมดแม้กระทั่งดวงตาเรายังตีธาตุได้เลยก็หมายถึง หูเป็นธาตุน้ำตาเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยครับ นะครับดังนั้นเนี่ยอวัยวะทุกอย่างในร่างกายเนี่ยแบ่งหมดนะครับตับไตไส้พุงเนี่ยเราสามารถแบ่งได้หมดเป็นธาตุหมดนะครับประมาณนี้เนาะทุกอย่างตีธาตุไปได้ทุกสรรพสิ่งนะครับแม้กระทั่งตัวเลข ดวงดาวนะครับตัวหนังสือเนี่ยแปลได้หมดครับเป็นตัวเลขทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงแปลธาตุนะครับธาตุก็คือตัวกำหนดทุกอย่างให้มันแตกแยกกันหมายถึงว่าไม่คือมีคุณสมบัติเฉพาะของมันโอเคก็ขออภัยนะที่นี้ที่ประมาณ3นาทีกว่าเนี่ยนะครับในการพูดถึงการเกริ่นแต่ว่ามันอาจจะมึนนอกเรื่องนะแต่ตามจริงมันเป็นในเรื่องเดียวกันกับคุณนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นภาพรวมไงเนาะ เพราะมันจะเกิดขึ้นระดับโลกและระดับประเทศเราอยู่ในประเทศนี้โลกใบนี้ดังนั้นเราก็ต้องได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้เหมือนเดิมนะครับอย่าคิดว่าไม่เกี่ยวนะมันคือข้อเกี่ยวข้องแต่มันอาจจะไกลตัวนิดนึงเนาะประมาณนี้ครับทีนี้โอเคเรามาเริ่มต้นนะครับด้วยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นเกษตรทับราศีเกิดลัคนากำเนิดใน ตนุนะครับหมายความว่า เกษตรคือความมั่นคงความเข้มแข็งและเป็นปึกแผ่นได้เพราะดาวพฤหัสบดีในทางทักษะเป็นธาตุ ดินนะครับก็หมายถึงว่าเราจะเป็นปึกแผ่นได้จากการงานครับกัมมะตนุ คือพูดทุกคลิปแล้วก็จะไม่พูดมากก็เลยเอาอย่างอื่นมาพูด ต้นคลิปเนาะประมาณนี้ พฤหัสเป็นเกษตรในเรือนตัวตนแปลว่าเราต้องมีความรู้ก่อนพอเรามีความรู้ปุ๊บเราจะพัฒนาศักยภาพแล้วก็การงานดีปัจจุบันกรรมดีก็เข้ามาถึงตัวหมายถึงว่า เราเริ่มต้นที่ความคิดแล้วความคิดจะส่งออกไปเป็นการกระทำการกระทำแล้วถูก reaction กลับมาหมายถึงว่า ผลแห่งการกระทำนั้นจะเข้ามาถึงตัวก็คือเข้าถึงวาสนาโดยตรงก็หมายถึงว่าเราก็จะ มั่นคงจากการงานนะครับแล้วก็มั่นคงในตัวเองด้วยหมายความว่าเป็นผู้ทรงภูมิเป็นผู้รู้ผู้ เพราะมันเป็นโกมุตเกณฑ์พฤหัสเป็น หนึ่งแก่ ดาว เขาเรียกอะไร แก่ลักหรือแก่ ราศีเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของโกมุตเกณฑ์โกมุตเกณฑ์แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นนะครับผู้ที่มีความชำนาญอะไรประมาณนี้ พฤหัสเนี่ยหมายถึงการเก็บสะสมเพราะเป็นราศีมีนด้วยราศีมีนหมายถึงเก็บสะสมความรู้ดังนั้นเนี่ยคุณจะเป็นเอกเป็นเลิศเป็นเด่นเลยนะครับ ก็ จะอยู่ถึง กลางปีหน้าโดยประมาณคือดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีนนี่แหละนะครับพอออกไปราศีเมษก็จะเปลี่ยนเรื่องละเนาะประมาณนี้นะครับนี่คือดาวประจำตัวจบทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวดวงแรกที่จะพูดในเดือนนี้ตุลาคมก็คือดาวอังคารเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่3ตุลาคม65มนแปลว่านิ่งนะครับในเรือนพันธุนะครับ ดาวอังคารหมายถึงการ action ครับก็หมายความว่านิ่งก็หมายถึงว่า เบื่อไม่อยากทำคือหมายถึงว่านิ่งไม่อยากกระเตื้องไม่อยากจะ เขาเรียกว่า ขยับตัวอะไรประมาณนี้ครับคือหมายความว่ามันรู้สึกเบื่อหน่ายดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครับธาตุลมลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้ก็หมายความว่า อารมณ์มักไม่แน่นอนทำอะไรก็ตามอารมณ์ครับพอมาอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าอะไรครับ กระดุมพระพันธุได้เงินจากหลักทรัพย์ได้เงินจากครอบครัวได้เงินจากบ้าน ได้เงินจากอสังหาหมายความว่ามีเกณฑ์การซื้อขายแต่มันนิ่งครับ แปลว่าอะไร เบื่อ มีแต่คนมาดูมีแต่คนแบบจะเอาจะเอาสุดท้ายก็ไม่เอาเบื่อมากนะครับเป็นอย่างนี้ทีนี้ดาวอังคารมาจากเรือนสุภะด้วย สุภะพันธุแปลว่าอะไร ผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องของหลักทรัพย์ก็แปลว่า เนี่ยก็คือจะมีลูกค้ามาดูเยอะแยะในเดือนนี้แต่ มักจะไม่เอาคือนิ่งหรือแบบ ดูก่อน แบบ เขาเรียกอะไรไปจัดสรรเรื่องการเงินก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเพราะว่าบางคนมาถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปจัดสรรเรื่องการเงินมันก็คือต้องรอไงนะครับเพราะมันนิ่ง การ action มันนิ่งแปลว่า เหมือนจะเอาแต่เงินยังไม่พร้อมก็ต้องไปเคลียร์เงินก่อนอะไรประมาณนี้ครับเพราะดาวเสาร์ก็ถอยหลังในเรือนลาภเห็นหรือยัง ดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนลาภแปลว่าได้แน่แต่มันถอยหลังก็แปลว่ารอไปก่อนเถอะนะครับแต่ในเดือนตุลาคมเดี๋ยวจะเดินดีละก็ประมาณว่ากลางเดือนเป็นต้นไปจะมีผลแต่ต้นเดือนนี้ยังไม่ได้นะครับกลางเดือนจนถึงปลายเดือนจะดีขึ้นลาภจะเริ่มเดินหน้าละนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคในช่วงแรกจะมีการติดขัดเล็กน้อยนะครับมาดูก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์เงินก่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลางเดือนจนถึงปลายเดือนก็จะดีขึ้น นะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนไปดูในพื้นดวงด้วยว่าตัวเราเนี่ยมีดาวอะไรอยู่ตั้งรับนะครับมันอาจจะเป็นคู่ศัตรูก็ได้นะครับก็แปลว่ามันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะในบางคนเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนทุกคนจะขายได้หมดนะครับ ต้องแยกแยะนิดหนึ่งเนาะต่อไปดาวพุธนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผู้ที่เกิดในราศีมีนดูได้จากตอนด้านล่างนี้นะครับ วันที่เนาะแล้วก็จุดกำเนิดอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็มีการโคจรยกย้ายราศี5ดวงเนาะมีดาวพุธย้ายราศี2รอบนะครับเป็นดาวคู่ของคุณเองนั่นแหละทีนี้ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีกันวันที่3ตุลาคม65ในรอบแรกรอบ2เข้าสู่23ตุลาคม65ในราศีตุลดังนั้นเข้าสู่ราศีกันนะครับในช่วงวันที่3ถึงวันที่22นะครับ อยู่ในราศีกัน เป็นเกษตรนะครับ ดาวพุธมาจากเรือนพันธุปัตตนิ มีเกณฑ์การแต่งงานครับมีเกณฑ์การซื้อขายที่ดินก็คือมีคู่โอ้เดือนนี้เด่นมากเรื่องของการขายที่ดินนะครับพันธุปัตตนิหมายถึงว่าเรือนหอก็ได้ด้วยนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับ คู่ของเราคู่ครองนะครับแล้วก็หมายถึง การมีพันธสัญญาเกี่ยวกับ เรื่องการซื้อขายที่ดินด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ อาทิตย์พุธศุกร์จะอยู่ในเรือนปัตตานีก่อนแล้วก็จะเข้าสู่เรือนมรณะทั้งหมดนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะอาทิตย์เล็งพฤหัสก็ดี ได้คู่มิตรใหญ่นะครับดาวพุธเล็งกับพฤหัสก็คู่คิดคู่สติปัญญาฉลาดนะครับแล้วก็ศุกร์เล็งกับพฤหัสเนี่ยก็คู่ทรัพย์คู่โชคแต่ดาวศุกร์เป็นนิจนะครับในเรือนปัตตนิเนาะ ก็ถือว่ามีดีมีเสีย ก็ไม่มีตำหนิครับ หมายความว่าเราจะต้องยอมอะไรบางอย่างหรือเราอาจจะแบบว่า มีเงื่อนไขบางอย่างอย่างเช่นบอกที่บอกว่าจะได้ ซื้อขายที่ดินนะแต่ว่ารอก่อนเพราะเนื่องจากว่าเขายังไม่พร้อมเรื่องการเงินหรือบางอย่างอะไรใดๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการตกลงพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ไปแล้วอาจจะได้ในภายหลังเนาะ ทีนี้ ดาวศุกร์ ดาวพุธนะครับขอโทษดาวพุธมาจากเนินพันธุปัตตนิมีการซื้อพันธสัญญารวมกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินแล้วก็มาจาก ออกเป็นเกษตรจบนะครับก็คือเข้มแข็งดีหมายถึงคู่สัญญาดีมากนะครับเป็นเกษตรเล็งกับเราพฤหัสบดีเป็นเกษตรเสียที่ดินแต่โอเคการเสียที่ดินเพื่อให้ได้เงินมาก็ถือว่าโอเคนะครับก็มีเกณฑ์ขายได้สูงมากแต่ก็รอลาภก่อนนะครับลาภเขาถอยหลังอยู่ทีนี้ ดาวเกตเข้าสู่ราศีธนูวันที่4ตุลาคม65วุ่นวายเรื่องการเงินกับเรื่องของปัจจุบันกรรมก็นี่ไงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเนี่ยวุ่นวายนะครับ เป็นแค่เรื่องจุกจิกรำคาญใจนะครับไม่ได้อะไรมาก จุกจิกกับการกระทำด้วยนะ บางทีวุ่นวายเรื่องของการไปมาระหว่างบ้านกับที่กับงานหรือการขายที่ดินอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับต้องวิ่งเต้นในการไปดูไปคุยนะครับบางทีดูแล้วก็ไม่เอาบางทีมาดูแล้วก็ ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยเรื่องวุ่นวายเรื่องปัจจุบันกรรมนะครับเรื่องของหลักทรัพย์เพราะมันเล็งกันนะครับประมาณนี้นะ มันจนเบื่อไม่อยากจะทำนะครับเพราะว่ากระดุม พันธุนิ่งครับก็หมายถึงเงินเนี่ยได้นะแต่รอก่อนนะครับ ก็ภาวนานะครับให้ดาวอังคารเนี่ยออกมาเรือนปุตตะแล้วกันนะครับแล้วคุณจะสมหวังในเรื่องของที่ดินนะครับการขายหลักทรัพย์ขายที่ดินเนาะทีนี้ มันจะถอยหลังต่อไปนะ ระวังอังคารถอยหลังเนี่ยหลายเพราะหมายถึงขี้เกียจเบื่อหน่ายนะครับต่อไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลวันที่18ตุลาคมดังนั้นจะแบ่งออกเป็น2ช่วง1ถึง17ตุลาคมอยู่ในราศีกันพอ18ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนอยู่ในเรือนมรณะราศีตุลเนาะ อาทิตย์ในราศีกันก็บอกแล้วว่าอาริปัตตนิหมายถึงว่านี่ไงมีปัญหาเรื่องของคู่สัญญา เล็งไปที่แต่ได้คู่มิตรใหญ่ก็แปลว่ามีคนช่วยเหลืออยู่หรือจะได้รับการแก้ไขแล้วดีครับก็แปลว่าปัญหามาก่อนนะต้องแก้ก่อนนะ เลี่ยงไม่ได้ครับทุกคนต้องเกิดปัญหาก่อน ในราศีมีนนะคนราศีมีนจะต้องแก้ไขปัญหา ก่อนแน่นอนนะครับ แล้วถึงดีขึ้นในภายหลังมีคนมาช่วยเหลือหรือเราอะอุปถัมภ์ตัวเองช่วยเหลือตัวเองด้วยการแก้ไขปัญหาแล้วรอดเราก็จะได้ในสิ่งนั้นโอเคไหมตอนแรกจะเกิดอุปสรรคก่อนเนาะก็ ใจเย็นๆดีกว่าไม่ได้นะครับคือต้องแก้ก็ดีกว่าไม่ได้เลยถูกไหมบางทีเราได้บางคนเนี่ย ขายที่ดิน10ล้าน100ล้านอย่างเงี้ยครับถามว่าอยากได้ไหมเงิน10ล้าน100ล้านก็ต้องแก้เป็นเรื่องปกติเพราะยิ่งเงินเยอะก็ยิ่งมีปัญหาเยอะเพราะอะไรคนจะมาซื้อคุณเนี่ยคุณคิดดูว่ามันจะเบิกเงินสดได้ไหมถูกไหมหรือแบบเขาจะเตรียมเงินพร้อมไหมคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะขายอย่างเดียวโลภอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นมีนะประเภทเนี้ย แต่บอกไว้เลยว่าคุณกำลังติดกับดักเรื่องของความโลภอยู่ให้คุณเนี่ยรู้จักปล่อยวางซะบ้างไม่ใช่ว่าแบบเข้าใจอยู่ว่ามูลค่าสูงแต่คุณไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ไม่วุ่นไม่ยุ่งอะไรเลยแต่อยากได้แต่เงินอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับเหมือนกับคนมายัดเยียดที่คุณซื้อคุณอยากซื้อไหมถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยหรือมีคนมาทำแบบนี้กับคุณคุณต้องใจเขาใจเรานิดนึงนะ ผมเนี่ย ได้รับคำสั่งสอนจากแม่มาตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยนะครับ บอกว่าให้รู้จักเข้าใจเขาใจเราบ้างนะครับแม่ผมจะสอนเสมอผมก็จึงเป็นคนที่แบบว่าจะทำอะไรจะไม่ค่อย ไม่ไปรบกวนคนอื่นมากนะครับหมายความว่าตัวเองทำได้ทำก่อนถ้าทำไม่ได้ค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับใจเขาใจเราเนาะ บางอย่างจะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนคิดหน้าคิดหลังให้ดีอะไรประมาณนี้ครับอย่าเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะ การเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนมีทุกคนผมก็เหมือนกันเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่เราต้องเห็นแก่ตัวเรื่องบางเรื่องเท่านั้นไม่ใช่ว่าทุกเรื่องนะครับเพราะไม่งั้นเป็นคนที่ไม่น่าคบนะเพราะทุกอย่างจะเอาหมดอะนะครับไปแย่งคนอื่นเขาก็จะเอาอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับเราต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะพูดถึงรวมๆนะครับอย่าไปตีความกันเองนะเรื่องของ อะไร บ้านเล็กบ้านน้อยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นแต่หมายถึงว่าทุกเรื่องนะครับ เหมารวมทุกเรื่องนะครับว่าเราอย่าเห็นแก่ตัวพยายามเห็นใจเขาใจเราบ้างนะครับถ้าเราสูญเสียสิ่งนั้นไป ให้คนอื่นคุณจะรู้สึกยังไงถ้าเป็นตัวคุณนะครับอะไรประมาณนี้คิดดูดีๆด้วยก่อนจะทำอะไร มันคือดาวพุธ ดาวพุธเดินดีแล้วถือว่าโอเคนะครับเพราะดาวพุธเดือนที่แล้วถอยหลังสติสตังไม่มีเลยนะครับทำผิดทำถูกรู้ผิดรู้ชอบไม่รู้ครับเพราะว่าไม่รู้ผิดรู้ชอบนะครับเพราะว่าดาวพุธมันถอยนะครับการรับรู้ทุกอย่างมันมีปัญหานะครับ ผมเนี่ยป่วยเลย จากดาวพุธถอยเนี่ยนะครับ ทีนี้ อยู่ที่ว่าถอยในราศีไหนนะครับถ้าราศีที่ผมถอยในราศีที่ไม่ดีจึงเกิดการป่วยขึ้นนะครับ นี่ก็ยังไม่หายเลยเนี่ยเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ คือไอครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าป่วยอะไรมากมายหรอกแต่หมายถึงมันไออย่างเดียวมันน่ารำคาญแล้วเรายิ่งมาใช้เสียงอะครับเข้าใจไหมคือเราต้องมาพูดคลิปพวกเนี้ย แล้วเราดันแบบ <coughs> อย่างเงี้ย ขออภัยนะครับนั่นแหละประมาณนี้ก็จะทำให้เราแบบว่าหรือบางทีเรากั้นไงแบบว่าจะไอแต่เราแบบพยายามกั้นเสียงก็จะแหบลงติดขัดมากขึ้นจนแบบดูอู้อี้จนดูน่ารำคาญต้องขออภัยเพราะทำดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็พยายามรักษาสุขภาพดีแล้วแต่ว่ามันก็เป็นเองของมันอะเราไม่สามารถรู้ได้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับแต่ในดวงดาวบอกนะแต่ตัวผมเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจมากก็เลยแบบว่าแต่พูดง่ายๆคือไปติดจากพ่อแม่มาไม่ใช่จากตัวเราเองนะครับเราอะป้องกันตัวเองดีแล้วแต่ว่าไปติดจากพ่อแม่มาพ่อแม่ตอนแรกกับพ่อเป็นก่อนก็มาติดจากแม่แล้วผมก็ติดจากแม่อีกทีนึงนะครับเพราะเราแบบด้วยความที่แบบว่าคืออย่างนี้แหละทุกคนหลายคนเนี่ยจะมีปัญหากับการแบบ ติดจากพ่อติดจากครอบครัวครับอะไรประมาณนี้ถ้าถามว่าเป็นโควิดไหมไม่เพราะผมก็ไปตรวจแล้วมันก็ไม่มีเชื้อครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันติดหรือเปล่าแต่ว่าด้วยการที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่สบายเราก็กินฟ้าทะลายโจรเลยครับ เป็นหมดกระปุกเลยนะครับก็โอเคดีขึ้นนะครับก็แรกๆก็เป็นไข้อยู่หลังๆมาก็ไม่หายก็หายแล้วแต่พอไป ดูทดสอบนะครับก็ แผ่นทดสอบอ่ะมันก็บอกไม่มีเชื้ออะไรแบบนี้ครับก็เลยงงว่าตกลง เป็นหรือไม่เป็นแต่ว่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องเนาะโอเค ทีนี้ ดาวไหนแล้วอ่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธดาวเกตบอกไปแล้วเนาะต่อไปดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับ อาริบอกแล้วเนาะต่อไปดาวศุกร์ใช่ไหมครับศุกร์เนี่ย เป็นเกษตรในราศีตุลแต่ตอนแรกอยู่ในปัตตานีเป็นนิดเนาะก็เล็งกับพฤหัสก็ดีนะครับคู่ทรัพย์คู่โชคแต่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่ไม่สามารถ ก็อย่างที่บอกไปว่า จะได้เงินแต่ยังไม่ได้ ติดขัดอะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้เนาะพระดาวศุกร์เป็นนิดเนี่ยมันหมายถึงการเงินกับความรักนะครับก็หมายความว่ามีเรื่องติดขัดมีเรื่องที่แบบว่ามันเป็นปมด้อยบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นหรือเรื่องแปลกๆบางอย่างที่เกิดขึ้นมันคาดการณ์ไม่ได้จากคืออาจารย์ไม่ได้บอกอะไรมากมายครับคำว่าเป็นนิดเนี่ยนะครับก็คืออ่อนกำลังดาวไม่มีกำลังอะไรเงี้ยครับได้แต่น้อยเงี้ยครับนิดแปลว่าน้อยต้อยต่ำอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้จะแปลยังไงดังนั้นเนี่ยพอผมมา ดูดวงส่วนตัวหลายดวงเข้าพอเป็นนิดเนี่ยตัวผมเองก็มี1ตัวหลายคนจะมีครับมีน้อยคนที่จะไม่มีนะครับส่วนมากจะมี1ดวงบางคนผมเคยเห็น3ดวงเลยนะคือแบบโอ้โหแบบ มีนิดมากไม่ดีนะเพราะเนื่องจากว่า คำว่านิดหมายถึงดาวไกลโลกพอมันไกลโลกมันไม่สามารถส่งกระแส ที่ดีหรือร้ายจากดาวดวงนั้นเนี่ยมาถึงเราได้ ถ้าเป็นดาวร้ายก็ดีแต่ถ้าเป็นดาวดีมันเสียครับเข้าใจไหมหมายความว่าแทนที่เราจะได้แบบ อย่างเช่นดาวพุธบางคนเป็นนิดอยู่ในราศีมีนเนี่ยมันอยู่ไกลโลกหมายความว่าแทนที่เราอ่ะ จะดีก็กลายเป็นเสียหมายถึงสติสตังไม่ค่อยจะมีนะครับหรือแบบบางทีก็ นึกได้ แล้วก็ตกหล่นอะไรประมาณนี้คือหมายถึงว่ามันเป็นนิดไงหมายถึงว่ามีเรื่องอะไรแปลกๆบางอย่างที่มัน ไม่โอเคอ่ะเข้าใจไหมครับการพูดการสื่อสารก็ติดขัดหมายถึงว่าบางคนพูดติดขัดติดอ่างบางคนพูดไม่ค่อยพูดตอนเด็กเนี่ยกว่าจะพูดอย่างเงี้ยครับคือหมายถึงว่าเป็นเด็กที่พูดช้าอะไรแบบเนี้ยก็ได้เพราะดาวพุธแปลว่าการสื่อสารและคำพูดพอมันเป็นนิดแปลว่าสื่อสารน้อยพูดน้อยเป็นคนพูดน้อยมีความในใจเยอะเพราะราศีมีนเป็นราศีที่ลึกลับนะครับเป็นราศีวินาศไงของดวงโลกหมายความว่าลึกลับเก็บตัวดังนั้นเนี่ยพูดน้อยสื่อสารออกมาน้อยนะครับการสื่อสารน้อยเป็นเรื่องที่เสีย ของผมเนี่ยเป็นคนที่ แต่ก่อนนะผมเป็นคนโลกลืมอยู่แต่บ้านไม่สนใจอะไรไม่สนใจสังคมนะครับคือเป็นคนแบบเพื่อนน้อยอยู่แต่ โลกส่วนตัวสูงมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับแต่อย่างน้อยผมอะอยู่ที่บ้านก็จริงตอนเนี้ยใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแต่ผมได้สื่อสารกับทุกคนได้สามารถ มีดวงส่วนดูดวงส่วนตัวก็มาสามารถติดต่อพูดคุยกับทุกคนได้ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งแต่เป็นสื่อสารแบบออนไลน์แบบเบื้องหลังอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายความแต่แล้วผมก็ก่อนหน้านี้ก็ไปทำเปิดร้านอาหารเหมือนกันเคยเปิดร้านอาหารมาก่อนก็เหมือนกันก็หมายความว่าก็ได้พูดคุยเจอคนเยอะแยะมากมายครับคือผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแทบจะรู้จักทุกคนแล้วอะที่มาร้านผมเนี่ยครับอะไรประมาณเนี้ยก่อนที่จะมาสัตว์เนี่ยดังนั้นก็มีการพูดคุยสื่อสารกันเยอะมากขึ้นละอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมครับการสื่อสารเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปิดกว้างทำให้เราอะมีโชคมีลาภเข้ามาเราอยู่กับที่บางทีทำสิ่งเดิมก็ได้รับผลแบบเดิมไม่มีเงินยังไงก็ไม่มีเงินอย่างนั้นแต่ถ้าใครที่มีดาวพุธอยู่ในเรือนมีนเป็นนิดเนี่ยแต่ว่าได้เงินเยอะเนี่ยก็โอเคก็ทำไปเถอะก็ไม่ต้องมีโลกส่วนตัวเป็นโลกส่วนตัวสูงก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนก็ได้เพราะเนื่องจากว่า มีเงินแล้วทำอะไรทุกอย่างได้หมดใช่ไหมครับอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ดาวศุกร์จะไปเป็นเกษตรในเรือนมรณะนะครับเล็งราหูด้วยนะคือดาวสามดวงจะมาเล็ง อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ที่ดีแต่ดันตกมรณะอาทิตย์ พุธคู่เซ็นสัญญาในเรือนมรณะไม่ได้ครับเพราะมันจะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาเรื่องของการเงินแล้วก็เสียหายอย่างเช่นพฤหัสบดีเนี่ยกุม ลัคนาราศีเกิดหรือราศีเกิดเนี่ยเป็นคนที่คุณธรรมจริยธรรมมันสูงตอนเนี้ย ค้ำคอเลยครับ ไม่กล้าปากหนักไม่สามารถพูดได้ เป็นไง พุธอยู่มรณะไม่กล้าพูด นะครับมันแบบ มี2กรณี1คือไม่กล้าพูด2คือพูดแล้วเสียหายแปลว่าพอไม่กล้าพูดไม่กล้าปฏิเสธเป็นไงครับ รับหนี้แทนเขามรณะเห็นหรือยัง ดาวพุธมาจากเรือนพันธุพันธุมรณะแล้วก็ปัตตนิมรณะหมายถึงว่าเพศตรงข้ามที่เข้ามาหาเราเนี่ยนับความรับ ขอโทษครับมักนำความเดือดร้อนมาสู่หรือเกิดความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนนะครับพันธุหมายถึงรากฐาน มรณะหมายถึง ได้ไกลบ้านไม่สามารถอยู่ติดบ้านได้ต้องออกจากบ้านมรณะแปลว่าการเดินทางไกลนะครับบ้านมาตกพันธุพันธุมรณะแปลว่าทิ้งถิ่นฐานหมายความว่า ต้องได้เดินทางไกลไปอยู่ต่างถิ่นนะครับเพราะมันเป็นดาวจรมันไม่สามารถในดวงหลักถ้าดวงหลักแปลว่าทิ้งถิ่นฐานแต่ถ้าเปิดอยู่ในดาวจรแปลว่าได้จากบ้านไปชั่วคราวไปทำอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามันคืออะไรอริลงเรือนมรณะอริมรณะปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ในดวงผมก็มีอริมรณะแปลว่าแก้ไข ได้ปัญหานั้นตายจากแต่มีอีกหนึ่ง ข้อดีคือปัญหาแก้ไขได้ ปัญหานั้นตายจากเราไปแต่อริอุปมรณะหมายความว่าปัญหาเกิดขึ้นเกิดความยาวนานได้ด้วยนะแปลว่ามักจะมีปัญหาอะไรที่ยืดเยื้อยาวนานแก้ไขยากมันมี2กรณีแล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนนะครับ ทีนี้ แล้วยิ่งอาทิตย์เป็นนิดด้วยนะอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับแปลว่าอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วเกิดความยาวนานได้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาจะยืดยาวเนาะเพราะอริแปลว่าการแก้ไข แต่มาอยู่เป็นนิดมันแก้ไม่ยากมันแก้ยาก บางทีมันต้องผ่านวันที่18ตุลาคมจะถึงกลางเดือนหน้ามันกลางเดือนหน้าไปถึงจะแก้ได้ ตอนนี้ยังติดกับดักอยู่นะครับเพราะมันเป็นนิดนี่ไงการเป็นนิดเนี่ยมันหมายถึงมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันแปลกประหลาดมันเหมือนกับเรื่องที่ไม่เข้ากันนะครับกับสิ่งที่มันควรจะเป็นประมาณนี้ทีนี้ อาทิตย์ศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคแต่อยู่ในมรณะก็คือพูดง่ายว่าก็มีเกณฑ์จะได้รับมรดกแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับเล็งไปที่ดาวราหูฟ้องร้องนะครับพุธราหูคู่คดีความฟ้องร้องเรื่องมรดกนะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเพราะดาวศุกร์มาเป็นเกษตรแต่มันมีทุกปีดังนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนแต่แปลว่า คุณมักจะได้ในช่วงนี้ถ้าเป็นมรดกนะหมายถึงเดือนตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์มาเป็นเกษตรเนี่ยมักจะได้ในช่วงเวลานี้นะครับในของทุกๆปีแล้วแต่ว่า คือต้องเข้าใจว่าผู้ใหญ่จากหรือยังถ้าผู้ใหญ่จากคุณก็ได้มรดกถ้าคุณผู้ใหญ่ไม่ได้จากก็รอไม่ใช่รอบนี้โอเคไหมเราเป็นรอบหน้านู่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคจนกว่าผู้ใหญ่นั้นจะตายจากนะครับประมาณนี้เนาะก็มันต้องแลกกันอ่ะมรดกเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะเข้าใจรูปแบบดวงชะตาหรือเปล่าอาทิตย์เล็งกับดาวราหูระวังเรื่องของเพศภัยเรื่องการเงินนะครับ ก็คือการหยิบยืมแล้วสุดท้ายเราเป็นหนี้แทนเขานั่นแหละนะครับการสื่อสารเห็นไหมครับพุธราหูคดีความฟ้องร้องหมายความว่าแบบโอ้เงินก็ไม่ได้ใช้ต้องไปจ่ายให้เขาแถมยังเนี่ยก็เลยแบบมันไม่ไหวแล้วต้องฟ้องครับเพื่อให้ ว่าเราไม่ได้เป็นคนใช้แต่เราไปเซ็นค้ำอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ศุกร์ราหูแทงเงินแทงหลักการเงินเหมือนจะได้แต่สุดท้ายก็เสียมีดีเรื่องของมรดกแต่ต้องฟ้องร้องแต่ข้อเสียนอกนั้นคือ เสียหมดเลยเรื่องของการเงินนะครับประมาณนี้มันจะมีแต่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะแก้ได้วินาศกระดุมพระมันก็บอกอยู่แล้วว่าเสียเงินแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเงินจะดีจากคนที่ทำงานเบื้องหลังทำงานออนไลน์ทำงาน Delivery และทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศประมาณนี้จะดีเนาะนอกนั้นถือว่าเสียหมดนะครับโอเคมีดีมีเสียในเดือนนี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ